กลุ่มดาวซีตัส อสูรทะเลปะทะเพอร์ซิอัส ในเรื่องราวของเทพนิยาย มีวัตถุท้องฟ้าให้ดูอะไรบ้าง เรามาฟังกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของกลุ่มดาวซีตัส ซีตัสเป็นอสูรทะเลในเทพนิยายกรีก บางทีเขาก็มองเป็นรูปคล้ายๆวาฬเนาะ กลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวที่ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แต่ว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างบนท้องฟ้า และบางทีดาวเคราะห์ก็มาเคลื่อนที่เฉียดผ่านนิดๆในกลุ่มดาวนี้เหมือนกัน เพราะว่ากลุ่มดาวนี้อยู่ใกล้ๆกลุ่มดาวปลา ซึ่งอยู่ใกล้ๆกลุ่มดาวมาปีอีกทีนึงเนาะ กลุ่มดาวซีตัสเป็นกลุ่มดาวปีศาจ อสูรทะเล ซึ่งกำลังจะมาจัดการกินแอนโดรเมดาที่อยู่ด้านบนตรงนี้เนาะ แต่ว่ามาปีก็มาช่วย แล้วก็มี เจ้าชายเปอร์เซอุสตรงนี้มาช่วย ส่วนพวกพระราชาพระราชินีก็คือยืนอยู่ห่างๆตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นเซตซีรีส์ของกลุ่มดาวเทพนิยาย ไล่จากด้านทิศใต้เป็นเซตุสนั่นเอง ปีศาจเซตุสเนี่ยมองเป็นยังไงให้เป็นเซตุส ก็คือมองลักษณะว่าอันนี้ก็จะมีดาวอยู่ตรงข้างท้ายดิฟนาเนาะ ดิฟนามันเป็นชื่อแปลว่าหางของเจ้าปีศาจปลาวาฬทะเลตัวนี้วาฬทะเลเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณตัว แต่ว่าไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เห็นแค่ดวงนี้หลักๆ แล้วก็จะมีดาวตรงนี้เรียงกัน5-6 ดวง ตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณหัวของเจ้าปีศาจ มีเมนคา เมนคาแปลว่าจมูกของไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้เนาะ ทีนี้ก็จะแนะนำดาวที่สำคัญที่สุดก็คือ สำหรับกลุ่มดาวนี้เนาะ นั่นคือดวงนี้เนาะ ทำไมชี้ก็ชี้ยาก แต่ทำไมถึงชวนให้ดู ชื่อโอไมครอนเซไตหรือเซตัสนะครับ ดาวโอไมครอนดวงนี้จริงๆตามอันดับในอันดับ สว่างค่อนข้างโลโลเลย ดาวโอไมครอนดวงนี้เนี่ย หรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งคือไมรา ชื่อดาวไมรานะ ไมราแปลว่าแบบ เป็นน่าสนใจมากๆเลย เป็นดาวแปรแสงคาบยาว โดยคาบประมาณ 332 วัน คือประมาณปีหนึ่งเนี่ย ดาวดวงนี้อาจจะสว่างขึ้นมาเห็นชัด บางทีก็หรี่ลงไปจนแทบมองไม่เห็นเลย เป็นดาวแปรแสงที่คาบยาวมากๆเลย อันดับความสว่างแต่ละช่วงก็จะไม่เท่ากันเนาะ เพราะว่า ในแต่ละปีเนี่ย มันก็จะมีช่วงที่มันหรี่แสง แล้วก็ช่วงที่มันแบบเปล่งแสงออกมาไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นไอ้ดาวดวงเนี้ยเรามาดูตรงนี้เนาะ อันนี้เราให้มันอยู่ตรงกลาง ก็จะเห็นว่าในช่วงเวลาของแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ย มันสว่างไม่เท่ากันเนาะ เช่นอันนี้เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมเนี่ย มันก็จะมีความสว่างที่ไม่เท่ากัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ขึ้นอยู่กับโปรแกรมเนาะ ส่วนใหญ่มันสว่างอันดับ2ถึง9เนี่ย มันมีช่วงที่2แป๊บ อาจจะไม่ได้นานนะ แค่แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มันสว่างไม่เยอะเนาะ เห็นค่อนข้างยาก นะครับ อันเนี้ยแล้วลักษณะข้างบนเขาเขียนว่า pulsating variable star ก็คือเป็นดาวฤกษ์ที่มีการยุบขยายยุบขยายเพราะเป็นดาวฤกษ์ที่กำลังใกล้จะตายเนาะแล้วก็มีการเผาไหม้นิวเคลียร์ฟิวชัน ดาวก็มีการขยายตัวในช่วงท้ายๆของชีวิต แล้วก็มีการยุบตัวเป็นพักๆ จากแรงโน้มถ่วงที่มาสู้ ทีเนี้ยมันก็เหมือนกับยื้อยุดกันอยู่2แรงนี้ ดาวโอไมครอนซีตัสเนี่ยหรือไมราเนี่ยก็เลยสามารถ เห็นสว่างมากสว่างน้อยแล้วแต่ช่วงเนาะ ต่อไปวัตถุท้องฟ้าที่สามารถสังเกตเห็นได้ในกลุ่มดาวนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สำหรับปี 2564 ถ้าเกิดมองไปทางกลุ่มบริเวณหัวของเจ้าปีศาจเซตุสเนี่ยจะเจอดาวยูเรนัสเนาะซึ่งมาโคจรอยู่แถวๆนี้ อยู่ในเขตของกลุ่มดาวแกะเนาะแต่ว่าใกล้ๆค่อนข้างใกล้กับบริเวณหัวของเจ้าปีศาจนี้พอสมควร ก็สามารถใช้วิธีการหาดาวยูเรนัสในช่วงนี้ได้จากการหา บริเวณดาวตรงห้าเหลี่ยมตรงที่เป็นหัวของเจ้าปีศาจเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือนิดนึงก็จะเจอดาวยูเรนัสเนาะซึ่งต้องดูตำแหน่งละเอียดอีกทีนึงนะครับ วัตถุท้องฟ้าอื่นๆที่น่าสนใจ มีอะไรอีกบ้างก็จะมี M77 นะครับ M77 สำหรับ M77 เนี่ยเป็นกาแล็กซี่อยู่บริเวณนี้เป็นดาราจักรชนิดก้นหอยอันดับความสว่างประมาณ9เนาะไม่สว่างเท่าไหร่เป็นแบบฝ้าๆเล็กๆเสสว่างเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าเขาห่างจากดาวฤกษ์ดวงเดลต้าตัวเนี้ยดวงที่เป็นตรงหัวตรงคอของปีศาจเนี่ยแค่ประมาณแค่1องศาเนาะอาจจะสามารถสังเกตเห็นได้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ อีกอันนึงที่อยากจะชวนให้หาจาก ไอ้เจ้าตรงนี้เนาะเจ้าปีศาจเซตุสเนี่ยก็คือจะมี เรียกว่า NGC 253 เนาะเขาอยู่บริเวณใกล้ๆตรงนี้เนาะ เขาอยู่บริเวณกลุ่มดาวช่างแกะสลักหรือ Sculptor เนาะแต่ว่า เราสามารถหาจากดาวไอ้เจ้าดาวหางของเจ้าปีศาจตัวนี้ได้ลงมาทางใต้นิดนึงประมาณราวๆ 5-10 องศาเนาะแล้วก็ลากลงมาก็จะเจอในกาแล็กซี่นี้อันนี้คือเป็น NGC 253 เนาะหรือว่า Silver Coin Galaxy อันดับความสว่างประมาณ 8 เนาะ สำหรับ NGC 253 หรือ Sculptor Galaxy เป็นกาแล็กซี่ที่ค่อนข้างสวยมาก ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเมสซิเออร์ที่ค้นพบตอนแรกๆในสมัยก่อนแต่มาเจอทีหลังเนาะ ก็ ค้นพบโดยแคโรลีนเฮอร์เชลซึ่งเป็นน้องสาวของวิลเลียมเฮอร์เชลผู้ค้นพบดาวยูเรนัสนั่นเองแต่ว่าไอ้เจ้าในไอ้เจ้ากาแล็กซี่เนี่ยมันก็เป็นกาแล็กซี่รูปเหรียญเงินเนาะจะเป็นลักษณะคล้ายๆกาแล็กซี่รูปกังหันแล้วก็ความสว่างประมาณ8เนาะสังเกตเห็นได้ค่อนข้างยากเนาะแต่ว่าถ่ายรูปออกมาเนี่ยจากกล้องโทรทัศน์ใหญ่ๆที่เปิดหน้ากล้องนานๆเนี่ยสวยมากๆเลยสำหรับ NGC 253 นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของเจ้าปีศาจเซตุส ปีศาจเซตุสเนี่ยก็จริงๆว่าไปก็น่าสงสารอยู่ก็คือเป็นปีศาจที่จะออกมาอาละวาดแล้วก็ จะมาปล้นเมืองเอธิโอเปียของพระราชาเซเฟอัสเนาะ แล้วก็ราชินีแคสซิโอเปีย ทีเนี้ยเขาก็สู้ไม่ได้ ก็เลยต้องส่งเจ้าหญิงแอนโดรเมดามาสังเวย แต่ทว่ากลับถูกเจ้าชายเปอร์เซอุสและม้าปีกเนี่ยช่วยกันจัดการ ฆ่าซีตัสตัวนี้ทิ้งไป บทก็คือมีอยู่เท่านี้เนาะโอเค อันนี้ก็คือเรื่องราวของกลุ่มดาวนี้ ทีนี้จะสามารถสังเกตได้เดือนไหนบ้างสำหรับกลุ่มดาวนี้ซีตัสสามารถสังเกตเห็นได้ แทบทุกเดือน ยกเว้นอยู่ประมาณราวๆ2-3 เดือนนี้หลักๆ คือประมาณมีนาคมเมษายนนะครับ ต้นเดือนพฤษภาคมอะไรอย่างนี้จะสังเกตไม่ได้เพราะว่าเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านเนาะบริเวณ กลุ่มดาวแกะกลุ่มดาวปลาตรงนี้นั่นเอง ถ้าเกิดสมมุติต้องการสังเกตกลุ่มดาวซีตัสเนี่ยให้มอง ไปทางท้องฟ้า ให้มองไปทางท้องฟ้าทิศตะวันออกนะครับ ในช่วงประมาณ หัวค่ำของประมาณกันยายนตุลาคมเขาจะขึ้นทางทิศตะวันออกนะ แล้วก็สูงขึ้นไปทางท้องฟ้า ผ่านกลางท้องฟ้าค่อนมาทางใต้นิดหน่อย แล้วหลังจากนั้นก็จะตกทางทิศตะวันตก ถ้าเกิดจะช่วงที่เห็นทั้งคืนก็จะเป็นช่วงราวๆเดือนกันยายนตุลาคมเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการเห็นในช่วงหัวค่ำซึ่งอาจจะค่อนมาทางตะวันตกบ้างซีตัสเนี่ยเขาก็จะเห็นได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงประมาณราวๆเดือนกุมภาพันธ์นะ แต่ถ้าเกิดต้องการดูเขาในช่วง เช้ามืดเนี่ยก็ต้องเป็นพฤษภาคมถึงสิงหาคมซึ่งเป็นฤดูฝนเนาะ โอกาสที่ดีที่สุดน่าจะเป็นราวๆปลายฝนต้นหนาวนี่แหละครับในการดูกลุ่มดาวนี้ โอเคสำหรับกลุ่มดาวนี้ก็มีเรื่องราวไปให้รับฟังกันประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ